คนงานหลายมื้อนี้
อุ้ยขี่ซาเล้งพุ่นน่ะสบายดีพี่น้อง โอ้ถึงจะมาฮ้อนมื้อนี้โอ้ไปตาพลสิมา
เจ้าบ่ลงคึก แล่นลงไปเบิ่งมื้อนี้จักคน
ไปตาพลสิมาแท้นี่ฮะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตำบักถั่วปิ้งทอดปลาทูพี่น้อง ซื้อปลาทูครึ่งโลมื้อขึ้นปักซองค่ะ จักโตเคยครึ่งโลนะนับบังดู
กินแล้วก็สิลงไปมัดเขาที่ดำพี่น้องเอ้ย
สองสี่หก เจ็ดโต ลงหมัดข้าวเจดำต่อวันที่สองโอ้ย อุกอ่างอ้าวลด ตำบักถั่วทอดปลาทู เศร้าพันได้เจ็ดโตปลาทูนะเศร้าพันนะก็สามสิบบาทพี่น้อง
ตัวหนึ่งน่ะพอเห็นอยู่พวกแมว
อันยับเขากินขางตู้เย็นเด้อพี่น้องเพราะมันแดด สบายดีเด้อยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยก็บ่เช้าแหละ แปดโมงแล้ว ไฟสอดหัวซะเด้อตู้เย็น
พอเห็นอยู่ใช่ว่าแมว ปล่อยมือก็เห็น
นี่ล่ะสวัสดีป้าลุงและ วันนี้วันเสาร์พี่น้องเอ้ย เอา คือกลับคืนเองก็ได้ เจตวนกะว่าสีลงเกี่ยวเขาอันเพิ่นสองสามไห้น่ะสิมาพี่มามัด เริ่มมัดแล้วนี่แดดน่ะ ค่ำมามันมันสิมาอีกมันมามันบ่ได้บอกได้
มันสิแห้งมั้ง มันเลย
อ้าว แห้งบ่แห้งก็บ่เกี่ยวแล้วก็ต้องคนขึ้นมาเมื่อคืนในซองรถก็ยังเปียกเป๊ะๆเนาะ
อ้าว ก็มาเปียกแล้วก็มันเปียก
ฮ้อนแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมันไม่ครัวตั้งแต่ หาโมงกว่า จุดตอนนี้แปดโมงแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องอันนี้ป่นกบแต่เมื่อวาน แรงวานนี่ป่นสองโตเจดำเอาให้ หลาย่ามาที่ลูกย่ามาอยู่เดี๋ยวพอย่าออก ในตู้เย็นสดตายหนัง ตายข้าวผ้าขาวอืม มันเป็นผีเนาะแมวตัวนี้ นะมาแกะมันน่ะแตก นัวอยู่วะ โคลมักใส่ น้ำหอย เจ็บแอร์อยู่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย เจ็บอีหรอยังเจ็บอยู่ ไปก้มเกี่ยวขามือเดียวสิตายอ่ะโคตรโท น่าจะคลองยังเต็ม เขายังเต็มหน้าอยู่นะพี่น้องเนาะกะแล่นห้าซอยเอาน้องก่อนพี่น้องเอ้ย ชินั่งอยู่ซื่อบ่เป็นนะ ถ้ามันใส่เขาดอเบิดนะเบิดแล้วนะเฮ้ย เขาดูดเบิดแล้ว <laughs> เขาใส่ซองแนวพี่น้องเอ้ย เรื่องแล้วแนวลงมือนี่นะ พุ่นแล้วย่านบ้านเมืองแล้วเบิดพุ่นแหละ ใส่ขาวกลาง เกลือบ่บ่เกลืออยู่ปุ๊ เกลือเนื้อลม เดี๋ยวต้มแต่มาม่าประมาณ นี่นะ คือคือได้มาม่า ซื้อเอาบ่
มาเลยหอยมันน่ะ
เดี๋ยวห่อเดียว ไข่นั่นเดี๋ยวฉันใส่อะ
อันนี้ก็วาดอันนี้ก็วาด
ยังว่า
พอมันก็เอาหัวลงกินหญ้าใจสาวพี่น้องเอ้ยถ้าก็เอาขึ้นมา ใบเขาค้างไว้ ป้าเฮือนอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยันตะแบะแฮะ เขากินต้นมากระทัน ดอกเต็มต้นอยู่สองต้น ได้มาบ้านเนี่ยบ่มีแบะบ่
มีหั่นแหละ
นานกูว่าอยู่ จะโตอ่ะนะ
ถ้าสิจัก
มันขาวบ่
มันคือหนูละ
มันขาวมา
มันบ่ได้ขาวมันอยู่นอก
เขามาหลอกว่าทางใจเขาได้ หัวบดี เรากินตะปีกบ่ ยิกให้มันกิน
ยิงนั้นของมันยะวันนี้
อยากกินดีดอก เงินเหรอจักไปใส่เลย
เดี๋ยวมันอยู่พุ่น
เงินปลาบุ๋มบ่
อยู่เรื่องปะทะเปาะปะทะปีเห็นเลยเดือนมอวี
มันสลัดเลยพี่น้อง <laughs> แม่ฮะมันไปกินถั่วที่เลย
ว่านเห็นมาอยู่ในเฮือน
เจ็บแอวพี่น้องเอ้ยนั่งบ่เป็นซุกขออภัยหลายๆ
เอา
เสื้อผ้าตัวเล็กบ่แห้งออกแสดดเด้อ
ยำให้มันได้ลูกแมว
เฮ้ยมันกินกินเลยหน่อย
ยำ พอมันติดเถอะ ว่า มันตัวยำกระดูกมันหูคือยัง
แดดแห้งเลยเนี่ยนะ คืออยู่
เบิ่งด้วย
มันได้งามลูก
ป้าสิลงไปกินอ่ะ
เอาออกเงาะผมก็เฮ้ยมันอุ้ยปุ้ยอยู่มึงดู อืม
ปลาดุกปลาสองตัวอันกบสองตัวกินบ่หมดเนาะ
หมูสองคนกินเนาะ ลูกก็กินพอปานนะ ยังสิกินหลายคือแม่
ข้อยก็มักกินแต่ขาต่อมัน ไปลูกอะ
คนมากินแอลมัน
ไปลูกขามัน ครับ
กวดแล้วบ่เพื่อนนะบ่
ปิดเลยบ่
รถ